สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายดวงเห็นเขาเจ้ามาขายปลาซิวน้อย ปลาซิวน้อยแล้วก็ปลาหลด ยายดวงคิดอยากหมกเด้อพี่น้อง ใส่เข้าไป บักพริก เอาะเอาเนาะพี่น้อง เอาะเอา มันบ่มีอันนั้น บ่มีใบตอง ใส่เข้าไป ตะไคร้ก็ใส่ มะขามก็ใส่เด้ ผักบั่วหัวหอมใส่เข้าไป เกลือจ้ะ อย่าฟ้าวใส่หลายมันสิเค็ม ผงนัว ปลาร้าจักหน่อย น้ำปลาจักหน่อย ขะลนขะลนให้มันเข้ากันนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาชีวิตคนทำงาน เฮาก็บ่มีเวลาตำแจ่วเนาะพี่น้อง คือจ้ำเทื่อเดียวมีครบทุกสูตรทุกรสเลยเนาะ อันนี้เผ็ดจักหน่อย นัวจักหน่อยเด้อ น้ำใส่จักหน่อย เพื่อน้ำบกก็สุกเลยเนาะ แล้วก็ขะลนขะลนให้มันเข้ากันแล้ว ใบแมงลักโปะลงไป ใส่หลายก็แซ่บหลาย ยายดวงมัก เนี่ยแหละพี่น้อง ฟดแล้วพี่น้อง ฟดแล้ว โอ้ย เริ่มหอมแล้ว น้ำบกนี่ก็ถือว่าสุกแล้วนี่พี่น้อง เปิดเบิ่งก่อนดูพี่น้อง สุกแล้วเด้อจ้า สว่าเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง นะ จ้ำบาดนี้ โอ้ โอ้ ตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มากินนำยายดวงเด้อ เบิ่ง ตักเบิ่ง ตักให้เบิ่งก่อน สุกแล้วจ้า สุกแล้ว ตาแซ่บคัก กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อ ข้าวเหนียวตุ้ย โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ โอ้ ผักก็ได้ มาจ้า มา